สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 4 เมษายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับเดี๋ยวมี 2 ช่วงเวลาที่จะคุยกันซึ่งระหว่างนี้ถ้ามีสัญญาณมาจากทำเนียบรัฐบาลนะครับก็คงจะต้องไปถ่ายทอดเสียงการประชุมผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ ในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบได้ให้ความเห็นชอบมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้า 5 มาตรการด้วยกันนะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับนายแพทย์ชยนันท์สิทธิบุตร ผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เรื่องของปรากฏการณ์ไร้เงาซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยจะตั้งฉากกับประเทศไทยเรานะครับเกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับคุณสุภฤกษ์ คฤหานนท์ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนในช่วงเล่าเรียงนะครับ ธนาคารออมสินครับ ร่วมฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่ 111 ของการก่อตั้งธนาคารนะครับกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 11 เดือนโดยจะได้รับดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันไดในอัตราร้อยละ 5.99 ต่อปีนะครับหรือเท่ากับดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 1.36 ต่อปีหรือเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.60 ต่อปีนะครับโดยมีระยะเวลาการฝากนาน 11 เดือนเท่านั้นเมื่อรับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการฝากต้องฝากขั้นต่ำ 10,000 บาทขึ้นไปไม่มีการจำกัดวงเงินฝากสูงสุดเปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 11 เมษายนรวมระยะเวลาเพียง 11 วันเท่านั้นนะครับฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกัน ในการประชุมคณะกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐครั้งที่ 2/2566 และการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 นะครับที่ประชุมได้มีมติเอกฉันท์แต่งตั้งให้นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐเป็นระยะเวลา 2 ปีแทนนายฉัตรชัยศรีวิไล ขอไปครับนายฉัตรชัยศิริไลประธานกรรมการสมาคมคนปัจจุบันนะครับซึ่งจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 20 เมษายนนี้นะครับ นายสุรเชษฐ์ เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ได้สรุปภาพรวมและสถานะการดำเนินงานโครงการทางพิเศษในอนาคตในกิจกรรมสัมมนาสื่อมวลชนประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับเมื่อเร็วๆนี้ โดยนายสุรเชษฐ์ได้กล่าวว่าขณะนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดทำ TOR เพื่อจัดจ้างที่ปรึกษาในการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการที่กระทรวงคมนาคมจะดำเนินการ 2 โครงการด้วยกันเป็นการโอนความรับผิดชอบจากกรมทางหลวงชนบทนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโครงการที่ 1 คือโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะช้าง กับแผ่นดินใหญ่และก็ทางโครงการที่ 2 คือโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุยกับฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับโครงการ ทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุยจะมีจุดเริ่มต้นโครงการจากแผ่นดินใหญ่ที่เขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือไม่ก็เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีในรูปแบบเป็นสะพานขึงนะครับเชื่อมข้ามทะเลอ่าวไทยไปสิ้นสุดโครงการที่ตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีระยะทางยาว 20 กิโลเมตรนะครับมีมูลค่าการลงทุนเบื้องต้น คือจำนวน 33,900 ล้านบาทจะแบ่งเป็นค่าจัดกรรมสิทธิ์ 2,500 ล้านบาทและค่าก่อสร้าง 31,400 ล้านบาทนะครับ โครงการนี้อยู่ระหว่างการ ดำเนินการจัดจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาความมั่นคงและการออกแบบกรอบรายละเอียดของโครงการซึ่งคาดว่าจะเริ่มการศึกษาความเหมาะสมได้ในเดือนเมษายนนี้นะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะช้างนั้นทางกระทรวงคมนาคมได้มีข้อสั่งการให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยประสานการดำเนินงานร่วมกับกรมทางหลวงชนบทในการดำเนินการศึกษาสำรวจ และก็ออกแบบสะพานข้ามเกาะช้างเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ประสานขอข้อมูลจากกรมทางหลวงชนบทเพื่อจัดทำ TOR จ้างที่ปรึกษาศึกษาความเหมาะสม สำหรับโครงการดังกล่าวนั้นจะมีจุดเริ่มต้นบริเวณอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับเชื่อม ก่อสร้างข้ามทะเลอ่าวไทยไปสิ้นสุดโครงการที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดระยะทางประมาณ6กิโลเมตรนะครับโดยมีมูลค่าโครงการทั้งสิ้นประมาณ 15,000 ล้านบาทนะครับ เอาละครับช่วงนี้วันนี้ต้องขออนุญาตที่จะงดกิจกรรม1วันนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวรอการถ่ายทอดเสียงเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันในช่วงเล่าข่าวกับเรื่องราวของคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับได้ให้ความเห็นชอบกับมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาด ของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมีอยู่ทั้งหมด5มาตรการด้วยกันนะครับพูดคุยกับนายแพทย์ชยนันท์สิทธิบุตรผู้อำนวยการกองงานและคณะผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณ
ครับ
ครับ
ครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
อ๋อก็จากที่เราเคยคุยกันเมื่อครั้งก่อนๆนะครับว่าสถานการณ์ไอ้ตัวบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ ครับ
มันเข้ามาสู่ เยาวชนไทยเนี่ยได้ถึงขั้นวิกฤตเลยเพราะว่า เข้าถึงได้ง่ายมากนะครับทั้งรูปแบบออนไลน์แล้วก็ตาม
ครับ
สถานที่ต่างๆที่มีการ เหมือนกับการทำฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ
ฮะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เราต้องในคณะกรรมการควบคุมการยาสูบแห่งชาติโดยมีท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเนี่ย
ครับ
ก็ต้องยกระดับเรื่องนี้ครับเป็น ระดับชาตินะครับที่ในการที่จะต้อง
อืม
มีมาตรการที่จะต้องป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดอย่างที่เมื่อกี้คุณธีรพัฒน์บอกว่า
5มาตรการใช่ไหม
5 มาตรการใช่ครับ
ครับครับ กลับเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
โดยมาตรการแรกเนี่ยครับมันก็คือเรื่องของการทำพัฒนาและจัดการองค์ความรู้อะครับ
ครับ
ก็คือณตอนนี้เนี่ยในส่วนของการความเข้าใจผิดต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ
อืม
แม้แต่วงการแพทย์เองเนี่ยนะครับก็ทำให้มีแพทย์บางคนก็อาจจะเข้าใจเนื่องจากทางภาคธุรกิจเนี่ยเขาพยายามที่จะ มีผลการวิจัยอะไรต่างๆหรือว่ามี ตัว fake news ต่างๆที่ออกมานะครับซึ่ง
ครับ
จะทำความเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่อันตรายอันนี้ว่า
อ๋อ
เป็นสิ่งสำคัญเลยที่เราจะต้องทำเรื่องของ knowledge management เรื่องจัดการองค์ความรู้พวกนี้ครับเพื่อจะสร้างความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ฮะ ครับ อืม
อันที่สองเนี่ยจะเป็นมาตรการก็สอดคล้องกับมาตรการแรกเมื่อเรามีการ จัดทำเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างความตระหนักแล้วก็รับรู้ถึงโทษพิษภัยกับกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับรวมถึง
ครับ
สาธารณชนทุกคนนะครับเรื่องของการทำ public awareness นะครับว่า
อืม
ให้มีว่าผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้ากับสุขภาพมันเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่า มัน ไม่มีไม่อันตรายหรือว่าอันตรายน้อยหรืออะไรเงี้ยครับมันจะทำให้มีการบิดเบือนของความเป็นจริง
ครับ
ส่วนอันที่สามมาตรการที่สามก็เป็นมาตรการเรื่องของการเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมาย บุหรี่ไฟฟ้าควบคุมบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นข่าวเรื่องการ ปราบปรามหรือการจับ ตัวบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะในบริเวณที่มีการขายแถวแถว รอบๆสถานศึกษาอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการเน้นในการที่จะเป็นเชิงรุกแล้วก็เน้นเรื่องของการเฝ้าระวังในการที่จะ
ครับ
รับข้อ ที่เวลาที่สมมติว่าประชาชนไปพบเห็น
ฮะ
การขายเนี่ยสามารถแจ้งมาที่1166สายด่วนของสคบ
อืม
สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นเจ้าภาพในภารกิจนี้ซึ่งจะประสานงานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการที่จะไปปราบปรามในส่วนที่ได้รับเบาะแสต่างๆจากประชาชนนะครับ ส่วนมาตรการที่4ก็เป็นมาตรการเรื่องของการ พัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายเพื่อสนับสนุนให้มีการป้องกันควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าหรือการทำ social movement เนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะพยายามที่จะให้มี เหมือนกับให้ มีความมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะครับหรือว่าในส่วนของกลุ่มเด็กเองนะครับตัวแทน กลุ่มเด็กเยาวชนต่างๆเช่นสภาเด็กหรือว่า อย่างสถาบันยุวทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องมีการเคลื่อนไหวเพื่อให้สร้าง social movement ในเรื่องของการ ทำให้รู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยนะครับ
ครับ
อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการยืนยัน นโยบายและมาตรการป้องกันการปราบปรามก็คือในส่วนที่คณะกรรมการควบคุมยาสูบแห่งชาติที่ เรามีการทบทวนแล้วว่าประเทศไทยเนี่ย เราจำเป็นจะต้องยืนมาตรการเดิมก็คือการห้ามนำเข้าการห้ามจำหน่าย
อืม
ของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ซึ่ง เรามีการทบทวนเรื่อง หลักการและเหตุผลต่างๆซึ่งมาตรการนี้เนี่ยจะต้องถ่ายทอดไปยัง กรรมการยาสูบระดับจังหวัดนะครับซึ่งมีผู้ว่าเป็นประธานนะครับเพื่อที่จะได้ยืนยันนโยบายนี้เป็นนโยบายที่เหมาะสมกับประเทศไทยครับ
ครับครับอันนี้เป็นทั้ง5มาตรการที่ในทางปฏิบัตินี่คุณหมอจะไปยังไงต่อ
ก็ตัวแต่ละส่วนเนี่ยครับจะมี หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้อง
ครับ
มีการเร่งการประชุมหารือร่วมกันเพื่อ นำเดินการอย่างเร่งด่วน
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นมาตรการที่ จะต้องรีบเชิงรุกไปก่อนเลยแล้วก็เรื่องของมาตรการเรื่องของการจัดการองค์ความรู้กับการสร้างความตระหนัก
อืม
Public Awareness เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกสองส่วนที่สำคัญที่จะต้องเร่งดำเนินการส่วน
ฮะ
เรื่องของ Social Movement เนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาก็มีการรณรงค์อยู่นะครับเรื่องของคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ อืม
มีการจัดรายภาคเลยนะเป็นทั้งหมด4ภาคเท่าที่รู้นี่คือจัดไปแล้ว2ภาค
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการที่จะทำให้ เกิดกระแสที่ เข้าใจถูกต้องว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะให้เข้าถึงเด็กและเยาวชนนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อืมมันก็ยังจะต้องผมใช้คำภาษาชาวบ้านคือต้องเถียงกันอีกสักระยะหนึ่งใช่ไหมฮะคุณหมอ <laughs> ยังไม่ตกผลึกเท่าไหร่
ต้องช่วยกัน
<laughs> ต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันครับ
อืมครับจะ
ใช่ช่วยกันเพราะว่าเราสู้กับทางภาคธุรกิจอะครับเขามีอินฟลูเอนเซอร์เขามีเครือข่ายเขาออกข่าวที่มัน
ฮะ อืม
fake news ออกไปทางสื่อ ต่างๆเนี่ยเราเรื่องของ ปัจจัยเรื่องที่เขามี budget หรืองบประมาณที่สูงในการที่จะดำเนินการพวกนี้ครับเราก็ต้องพยายามใช้ความเป็นเครือข่ายเนี่ยต่อสู้เรื่องของการที่จะให้สังคมไทยรับรู้ครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตราย
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้เนี่ยถามไถ่คุณหมอเลยแล้วกันนะครับว่าผมอยากจะขอคำนิยามก่อนคุณหมอเพราะคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมเกรงอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าเราต้องมานั่งถกเถียงกันใหม่ว่าตรงนี้มันใช่บุหรี่ไฟฟ้าหรือไม่ใช่ยังไงเอาเป็นว่าบุหรี่ที่มันจะมีลักษณะยังไงดีฮะถึงจะเข้าข่ายตรงนี้เนี่ยคุณหมอ
คือ ตอนนี้นิยามของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับก็คืออุปกรณ์ที่มีการใช้
อุปกรณ์อืม
ส่วนที่มันมีก็เรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับมีอาจจะมีแบตเตอรี่มีอะไรเนี่ยครับ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ประกอบ แล้วก็มีลักษณะในการที่ใช้สูบเข้าไปเนี่ยลักษณะคล้ายๆการสูบคล้ายๆบุหรี่
คล้ายๆบุหรี่คือที่มันไม่ใช่บุหรี่อะนะฮะเอาไว้ง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับที่ไม่ใช่บุหรี่ซึ่งสิ่งนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรานิยามบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราเหมารวมหมดนะครับในต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะมีการแยกว่า
อ๋อ มารวมหมดเลยนะฮะอ่า ใช่ใช่
แบบน้ำแบบแห้ง
ครับ
ของประเทศไทยนิยามของเราคือ ทั้งหมดเนี่ยคือบุหรี่ไฟฟ้ามันคือตัวผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่
อืม ครับ ผมใช้คำอย่างนี้ได้ไหมคุณหมอว่า
อย่างที่คุณกำลังบอกว่ามันเยอะ
นั่นสิฮะเหมือนกับเป็นการเลียนแบบบุหรี่เหมือนกับเป็นการเลียนแบบบุหรี่คล้ายๆอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนิยามตรงนี้เราครอบคลุมหมดเลยนะฮะจบเลย
ใช่ ต้องเลย ถูกต้องครับในประเทศไทยนะครับเรา
อืม ครับครับ
เพราะว่าเราบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่งั้นเราจะไม่ทันกับทางธุรกิจ
ใช่ใช่
ธุรกิจที่เขาพยายามที่จะเอาตัวนี้มาแทนบุหรี่เดิม
ครับ ครับอันนี้เป็นประเด็นละทีนี้เอาละพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
คุณหมออยากจะบอกอยากจะให้ความรู้ยังไงกับสังคมเพื่อให้เข้าใจว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนกับที่เราเคยคุยกันมาหลายครั้งนะฮะคุณหมอเช่นว่าถ้าไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าปุ๊บแล้วเราจะไม่ต้องสูบบุหรี่ธรรมดาอะไรทำตรงนี้ไอ้ความเข้าใจผิดตรงนี้คุณหมอจะอธิบายยังไงดีฮะ
คือต้องทำความเข้าใจว่าอย่างนี้ครับว่า
ฮะ
สารประกอบที่อยู่ข้างในตัวบุหรี่ไฟฟ้าที่มันมีการเสพติดอุปกรณ์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ดึงดูดใช่ไหมครับ
อุปกรณ์อืม ใช่ครับ
อุปกรณ์เนี่ยมันมีความอะไรออกแบบผลิตภัณฑ์รถที่มันดูทันสมัยเนี่ย
ครับ
แต่ตัวที่เป็นพิษภัยจริงๆเนี่ยมันคือ สารนิโคตินที่อยู่ในน้ำยาหรือว่า
ครับ
แบบแห้งก็จะเป็นอยู่ในตัวแท่งที่มัน
ฮะฮะ
เป็นยาสูบอัดแท่งมันก็คือยาสูบชนิดหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
ซึ่งในตัวเนี้ยมันเป็นสารนิโคตินพวกนี้มันมีการ เป็นนิโคตินบางส่วนก็เป็นนิโคตินแบบรูปแบบสังเคราะห์ที่จะทำให้การสูบเนี่ยสูบได้มากขึ้นปริมาณการที่จะได้รับสาร
อืม ครับ
นิโคตินเนี่ยได้สูงขึ้น
ครับ
ครับ มันก็เลยทำให้การเสพติดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสพติดเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะร่างกายจะได้รับสารนิโคตินมันก็จะมีผลกับหลอดเลือดนะครับ
อืม
ทำให้ปอดอักเสบทำให้ภูมิต้านทานลดลง
ครับ
นะครับซึ่งพวกนี้ครับถึงผมว่า คนไทยน่าจะรับทราบตรงนี้อยู่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางทีทางภาคธุรกิจเขาจะบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าบางอันไม่มีนิโคติน แต่จริงๆแล้วเอาไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าไอ้ที่บอกว่าไม่มีตรวจแล้วมันก็มีครับมันก็มี
ไอตัวบุหรี่อะไม่มีแต่ไอตัวสารเคมีอะสิ
เพราะว่า ใช่ครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อย่างที่เคยมีคนบอกว่า
<laughs> ฮะ
เด็ก10คนเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราให้เขาไปทดลองสูบบุหรี่แล้วเนี่ย
อืม
7คนเนี่ยอาจจะเลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าสารเสพติดนิโคตินเนี่ยมันเทียบเท่าเฮโรอีนเลยนะครับ
อืม
การเสพติดของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะงั้นอย่างที่บอกคนที่บอกโหเลิกบุหรี่อ่ะบางคน
อืม ครับ
เลิกยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยากฮะยาก
การที่ทำให้เราจะให้เปิดโอกาสให้เยาวชนกลายเป็นนักสูบหน้าใหม่เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกัน
อืม
นะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันให้ความรู้กับเด็กให้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เลยต้องขออนุญาต
ครับ
ทางผ่านไปทางท่านผู้ปกครองนะครับหรือว่าคนที่จะ
ฮะ
ดูแลในครอบครัวเนี่ยเราอาจจะต้องให้เขารู้เท่าทันว่า
อืม
จริงๆอ่ะบุหรี่ไฟฟ้าเขาออกแบบมาเพื่อเป้าหมายจริงๆอ่ะก็คือเด็กและเยาวชนนั่นแหละไม่งั้นเขาไม่ออกแบบมาอะไรนะลูกกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นผลไม้กลิ่นอะไรต่างๆที่
ครับ อ่า หอมเชียว
เด็กเขาชอบอ่ะใช่ครับคุณพิรพัฒน์
ครับมันหอมจริงๆที่มันเด็กถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีภูมิคุ้มกันที่เกิดกับตัวเขาเองปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะเผลอไผลไปก็ได้ติดแล้วมันติดง่ายใช่ไหมคุณหมอสรุปถ้านิโคตินสูงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับติดง่ายครับแล้วมันก็
ติดง่ายอืม
อาจจะกลายเป็นแฟชั่นซึ่งทำให้คือเขาบางคนก็คิดว่ามันเท่อะ
อืมแหมพูดยาก
<laughs> แต่จริงๆเราต้องพยายามจะสร้างนอร์มใหม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้
ครับ
การที่จะไปทดลองไอ้สิ่งเสพติดอะไรพวกนี้มันสิ่งที่ไม่ดีเราไม่ควรจะไป
ครับ
ทดลองอะไรกับมันประมาณนั้นครับ
อืม อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากมาตรการทั้ง5มาตรการที่ออกมาแล้วเนี่ยคุณหมอครับมันมีอะไรที่เราอาจจะต้องไปลงลึกไปถึงระดับปัจเจกหรือว่าระดับครอบครัวไหมครับคุณหมอฮะ
ครับ ก็เนี่ยครับในตัวที่เราบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือถ้าสถาบันครอบครัวมีความเข้มแข็งนะครับเช่นว่าคุณพ่อคุณแม่มีการพูดคุยกับบุตรหลานเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เขามีภูมิต้านทานในการที่เขาจะวิเคราะห์หรือว่ารับรู้สื่อต่างๆเพราะว่าสื่อในสังคมโลกโซเชียลนะตอนนี้เนี่ย
ครับ อืม
ผมว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งก็เป็น fake news หรือว่าเป็นข่าวที่มันไม่จริงอย่างที่เราได้รับ
ครับ
call center อะไรอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงแล้วผมว่าสังคมครอบครัวเนี่ยแหละครับเป็นสังคมที่มีความสำคัญมากๆในการที่จะทำให้ลูกหลานเนี่ยเราปลอดภัยกับสิ่งเสพติดทั้งหมดนะครับ
ครับ อืมครับส่วนบ้านที่มีผู้ปกครองสูบบุหรี่อยู่เนี่ยจะทำยังไงคุณหมอฮะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย เด็กๆเราเนี่ยครับการได้รับควันบุหรี่มือสองที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีผลต่อการเจริญของสมองเด็กนะครับงั้นบ้านคนที่มีสูบบุหรี่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ควรจะเป็น
อืม
ไม่ควรจะสูบบุหรี่ในบ้าน
อืม
เพราะว่าถ้าท่านมีเด็กอยู่ข้างในเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้มีผลกระทบขึ้นมาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ดีที่สุดก็คือท่านต้องตัดสินใจเลิกเพราะว่าไม่ใช่เพราะลูกอย่างเดียวนะผมว่าตัวท่านเองเนี่ยสุขภาพของท่านเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
แต่หลายๆคนก็เลิกได้เพราะว่า <laughs> ลูกนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกลูกมาขอว่าเลิกเถอะพ่อเนี่ย
ฮะ
บางทีพ่อเขาตัดใจได้เพราะความรัก
อืม
<laughs> รักคนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ
ครับก็มีปัจจัยเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักถ้าเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีช่องทางอยากจะเลิกก็เลิกเถอะนะครับส่วนเด็กใหม่ๆที่ยังไม่เคยเข้าสู่วงการนี้ก็อย่าเข้ามาเลย
ครับเนี่ยครับถ้าเกิดท่านต้องการตัดสินใจจะเลิกเนี่ยช่องทางที่ง่ายที่สุดก็คือ 1600โทรไปที่เบอร์เนี้ยครับผมว่า
ฮะ ครับ 1600 อืม
มีคนช่วยท่านได้แน่นอนแล้วก็หากท่านไม่สะดวกหรือถ้าท่านอยากจะไป ตามสถานพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่งก็สามารถเข้าไปติดต่อขอ
ฮะฮะ
ปรึกษาได้นะครับในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับซึ่งการจะไปติดต่อขอปรึกษานี่ก็เขาเรียกอะไรเป็นคลินิกนิรนามหรือเปล่าคุณหมอฮะ
เอาไหมครับเป็น
ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคลินิกเลิกบุหรี่หรือว่าบางที่เขาก็
อ๋อธรรมดาธรรมดา อืม
ใช้อีกชื่อหนึ่งเป็นคลินิกฟ้าใสอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
แต่จริงๆแล้วไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็บอกว่าเราอยากจะปรึกษาเรื่องเลิกบุหรี่เขาก็จะแนะนำให้เลยว่าจะเข้าไปตรงแทร็กไหนอะไรยังไงนะครับผมว่ามี
ครับ อ่า
คนที่เป็นมืออาชีพเป็นให้คำปรึกษาอยู่แล้วครับ
ฮะแต่ถ้าเกิดท่านเลิกได้ด้วยตัวเองก็จบนะฮะ
อ๋อถ้าทำได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่ท่านประเมินก่อนว่าหากว่าท่านสูบ
ครับ
ตื่นมาตอนเช้านะครับแล้วท่านต้องการสูบบุหรี่
อืม
มาภายใน ครึ่งชั่วโมงหรือว่าน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะอันเนี้ยอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งว่าท่านต้องการคนช่วยเหลือละ
ครับ
แต่ถ้าเกิดท่านสูบไม่มากปริมาณการสูบน้อยกว่า10มวนนะครับแล้วก็ตื่นเช้าท่านก็ยังไม่ต้องถึงขนาดสูบผมว่าอันเนี้ยท่านอาจจะใช้วิธีหักดิบได้ครับหรือว่าจะต้องประเมินเรื่องของการที่ว่าถ้าท่านเกิดมีความอยากบุหรี่ท่านจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยครับมันมีหลักการหลายๆอย่างที่อยู่ใน
อืมครับ อืม
สังคมออนไลน์ก็ search หาเจอครับว่าจะต้องเช่นหาดื่มน้ำบ่อยๆนะใช้วิธีการ
ฮะ
หายใจลึกๆหรืออะไรพวกนี้ครับ
ครับ
พวกนี้มันก็จะช่วยได้
อืมครับลองดูกันแล้วกันอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่อาจจะยังติดบุหรี่อยู่นะฮะว่าจริงๆเลิกได้ไหมเลิกได้ครับถ้าเกิดว่าท่านใจแข็งพอสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะลองดูกันแล้วกันส่วน
ครับ
โทษทันถึงณวันนี้เนี่ยคุณหมอถ้าเกิดใครมีบุหรี่ไฟฟ้าในครอบครองเนี่ยเป็นยังไงพอจะมีข้อมูลไหมคุณหมอฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ ในกฎหมายชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครองหรือการขายหรือการนำเข้าผิดหมดนะครับ
ครับผิดหมดนะครับอืม
แต่ว่าณตอนนี้นะครับเราก็พยายามคือร้านต่างๆร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยครับมีเยอะมากมายเท่าที่เราเห็นนะครับทั้งออนไลน์ทั้งอยู่ในตลาดต่างๆเนี่ย
ครับ
แต่ตอนนี้ ทางผู้บังคับใช้กฎหมายเราก็พยายามที่จะจับคนขายก่อน
อืม
คนขายตามเนี่ยครับแต่ว่าคนครอบครองเนี่ยจริงๆเรา ในทางเราตอนนี้เรามองว่าเขาเป็นเหยื่อเขาจริงๆเราต้องให้ข้อมูลความรู้เขาผมว่า
อ่า
คนที่ครอบครองอยู่เนี่ยถ้าได้รับ ความรู้ที่ถูกต้องนะครับเรื่อง
ครับ
พิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าเขาก็คงต้องเลิก น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าจะไปบังคับใช้กฎหมายนะครับถึงแม้ว่าเราตอนนี้แต่เราชัดเจนแล้วว่าการครอบครองจริงๆอ่ะก็ผิดกฎหมายเช่นกันเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า
อืม ครับ
ใครที่ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าอยู่เนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งก็คือท่านก็ควรจะต้องตัดสินใจเลิกครับตั้งแต่ตอนนี้นะครับเพื่อ
ครับ ครับ
เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครับ
ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์ชยนันท์สิทธิบุตรนะครับผู้อำนวยการ
ครับ
กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งคุณผู้ฟังครับ